กราบสวัสดีคนชาวราศีมีนค่ะ มาเจอกับหมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยทาร์ลอตเลิฟนะคะ วันนี้หมออ้อยจะมาอัดดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ ความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของการเงินการงานท้ายๆคลิปนะคะ เรามาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์อันดับแรกก่อนนะคะ มาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน อันนี้หมอไม่ได้อิงว่าจะเป็นแบบตะวันตกหรือแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะหรือจะเป็นคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดเลย ลัคนาหรือราศีก็ได้นะคะ จะเกิดแบบลัคนาก็ได้ หรือจะดูแบบ ราศีก็ได้นะคะ ชาวราศีมีนคะ มาค่ะ เรามาฟังนะคะว่าชาวราศีมีนลัคนามีนเป็นอย่างไรบ้างความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2565 นี้เป็นอย่างไรบ้าง ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ชาวราศีมีนอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะคะ อย่าถือว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวบางครั้งบางตอนบางช่วงบางตอนอาจจะเป็นแค่ เป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ ถ้ามันตรงกับคุณก็ให้คุณเอาไปเก็บเป็นพลังงานสร้างสรรค์ให้กับชีวิตของตัวเองไว้นะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะ ชาวราศีมีน หรือถ้ามันเป็นพลังงานลบทำให้คุณเศร้าเสียใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปจิตตกมากนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนะจ๊ะ เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนำทางชีวิตให้กับตัวเองได้นะ เป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตให้กับตัวเองได้นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมีนได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอได้อัดคลิปดีๆ ได้ฟังแบบนี้เรื่อยๆ เช่นกันนะคะ ชาวราศีมีนคะ มาค่ะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนและลัคนามีนเป็นอย่างไรบ้างคะ ในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนา 2565 นี้เป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ ขอถามไพ่หน่อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ลัคนามีนราศีมีน Ace of Wands 3 ดาบ Five of Wands 5 ไม้นะคะ King of Pentacles ราชาเหรียญแล้วก็ Page of Wands ค่ะ Wheel of Fortune Four of Cups Six of Swords Devil The Death อ่ะ เรามาดูค่ะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนค่ะ หมอเห็นว่าช่วงนี้คุณ เหมือนกับ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วนะเพราะว่าหมอเห็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็น พลังงานที่จบสิ้นไปแล้วนะคะ ห่างกันแล้วจบกันแล้วแยกกันแล้วแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แล้วอาจจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วกับอดีตรักเก่าๆคนรักเก่าของคุณนะคะ อันนี้ดูได้ทั้งพลังงานของคนที่ไม่ชัดเจนสถานะที่ คลุมเครือ แล้วก็คนที่เป็นโสดหรือว่าคนที่ มีคู่แต่งงานแล้วก็ได้นะคะ อันนี้ค่ะหมอเห็นว่าพลังงานของคุณนะคะคุณอาจที่จะจบความสัมพันธ์กับคนรักเก่าๆอดีตรักเก่าๆที่คุณเคยมีครอบครัวแล้วคุณเคยรักคุณเคยทนุถนอมคุณเคยมีความหวังกับเขาเนี่ย คุณอาจจะจบความสัมพันธ์กับเขาไปแล้วแล้วคุณมาเริ่มต้นกับชีวิตใหม่คุณมาทำอะไรดีให้กับพลังงานของตัวเองใหม่ก้าวหน้าไปสู่ชีวิตใหม่ของคุณนะเพราะว่าคุณเห็นมันเป็นพลังงานของเดวิลเป็นพลังงานของ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ดึงมือที่3เข้ามาเกี่ยวพันหรือคุณเองนี่แหละที่ไปดึงมือที่3เข้ามาอันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้ที่หมอบอกนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณเองดึงก็เป็นแฟนคุณดึงเข้ามานะเป็นพลังงานของเดวิลพลังงานของ ความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนเป็นการคลุมเครือนะเป็นอาจจะหลงกิเลสหลงในเซ็กหลงในกามารมณ์หรือว่าหลงในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆก็ได้นะคะมันจะทำให้คุณแบบ เฟลนะคะเป็นการ ทำให้คุณเสียใจเศร้าผิดหวังอะไรก็แล้วแต่แหละนะคะมันจะทำให้คุณได้ move on ชีวิตให้กับตัวเองได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน เหมือนกับมันยังไม่ชัดเจนนะมันยังเป็นอะไรที่ยังให้คุณกับแฟนเนี่ย มันดูขุ่นข้องหมองใจมีการขัดแย้งกันนะคุณก็เลยมา move on ชีวิตของตัวเองนะเพราะว่าคุณเห็นพลังงานของ Seven of Five ขออภัยค่ะ Five of Wands นะคะก็คือ5ไม้5ไม้แล้วก็Six of Swords นะ6ดาบเหมือนคุณจะเดินออกมาแล้วนะคะคุณจะเดิน ความรักความสัมพันธ์ที่มัน อีลุงตุงนางเนี่ยออกมาแล้วนะ อาจจะเป็น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีทางเลือกตัวเยอะเข้ามาหลายทางหลายคนนะมันทำให้เป็นเรื่องของ การขัดแย้งกัน อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องมือที่3อย่างเดียวนะคะมือที่3นี่ไม่ได้อาจจะหมายถึงแค่คนรัก อาจจะหมายถึงพ่อแม่พี่น้องคนใกล้ชิดคนสนิทสนมหรือคนที่ร่วมงานหรือว่าใครก็ได้นะที่มายุยง ยุแยงตะแคงรั่วให้พวกคุณได้บาดหมางใจกันนะอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจการขัดแย้งกันนะคุณเดินออกมาแล้วนะหมอเห็นว่าชาวราศีมีนหลายๆคนนี่เดินออกมาแล้วแล้วก็หันมา move on ตัวเอง แล้วมีชีวิตให้กับตัวเองแล้วเห็นไหมครับ Page of Wands เนี่ยคุณมีชีวิต คุณมีอะไรที่ perfect คุณมีอะไรที่มีความ กฎเกณฑ์ของตัวเองมีระเบียบมีแบบแผนนะคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีระเบียบมีแบบแผนมี passion ที่ดีให้กับตัวเองเสมอนะคุณไม่ยอมแพ้นะคุณเป็นอะไรที่สง่างามคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่มีจิตใจมั่นคงแน่วแน่แล้วก็เป็นคนที่รูปงามนะอาจจะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อหรือว่าเป็นคนที่มีใครมุ่งหวังมีใครที่อยากจะต้องการคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะชาวราศีมีนนะ ทีนี้หมอเห็นว่าอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายๆคนให้คุณได้ตัดสินใจให้คุณได้เลือกแหละแต่คุณก็ยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจนะคุณก็ยังที่จะ move on ชีวิต ทำพลังงานชีวิตของตัวเองให้มันมีความก้าวหน้าก่อนให้มันมีความ smooth ก่อนนะคุณถึงจะได้เดินทางกับตรงนั้นไปเพราะว่าหมอเห็นไพ่ของไพ่สามดาบกับ Wheel of Fortune สามดาบมันก็คือคุณยังตัดสินใจที่ยังมันเป็นเรื่องราวของความทรงจำสามดาบเนี่ยเป็นอดีตและเก่าๆที่คุณยัง เจ็บอยู่ปวดอยู่ยังไม่ได้ หมดไปจากใจของคุณนะคุณก็ยังบางทีคุณก็ยังคิดคุณยังมีความทรงจำคุณยังมีอะไรที่ยังมันเป็นความฝังใจของคุณอยู่นะสามดาบนะแต่หมอเห็นว่าทุกๆอย่างมันจะก้าวผ่านไปได้นะหรือบางคนก็ผ่านมาแล้วนะ move on ชีวิตแล้วมันเป็น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาที่จะหมุนกลับมาให้คุณได้มีพลังงานดีๆให้มีคนรักดีๆเกิดขึ้นใหม่อะไรที่วงจรใหม่ๆอะไรที่มันเงินใหม่งานใหม่ความรักใหม่ๆได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าคุณหมอเห็น Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของคุณแล้วคุณ move on ได้แล้วแล้วคุณมีอะไรที่แบบมีพลังงานที่ เต็มที่ให้กับชีวิตของคุณแล้วนะคะชาวราศีมีนคะ อ่ะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ POK2355 นะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะเพิ่ม ID Line เข้ามาเป็น ID Line หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ถ้ามันตรงกับพลังงานของคุณคอมเมนต์ให้กับหมอน้ำอ้อยใต้โพสต์ข้างล่างด้วยนะคะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยเนี่ยจะได้มี พลังงานได้สร้างคลิปให้คุณต่อไปมีประเด็น ให้คุณ ไม่ใช่ประเด็นคือหมายความว่าหมอจะเอาประเด็นคำถามใต้โพสต์ที่คุณคอมเมนต์มาเนี่ยหมอจะเอามาเป็นคลิป เปิดพยากรณ์ให้คุณได้ดูในคลิปต่อไปนั่นเองนะเป็นประเด็นของที่คุณอยากรู้นะใครที่อยากรู้ประเด็นอะไรก็คลิกใต้โพสต์เข้ามาได้เลยนะหมอจะเป็น เอา คอมเมนต์ของคุณเนี่ยมาเปิด พยากรณ์เปิดคลิปให้คุณได้ดูล่วงหน้านะเป็น guideline นำทางชีวิตให้คุณได้ มา เขาเรียกอะไรมาอัปเกรดมาเป็นแนวทางมาเป็นความชี้แนะให้คุณได้มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไรบ้างจะดียังไงจะเป็นแบบไหนจะมีทิศทางใดที่จะ เป็นความรักที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คอมเมนต์ให้กับหมออ้อยก็ได้นะคะชาวราศีมีนนะคะจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานดีกว่าหมออยากจะเจาะลึกความรักเข้าไปอีกนะคะแต่เวลาหมอจำกัดมากๆเลยเหลืออีกหลายราศีที่หมอยังไม่ได้อัดคลิปนะคะ เรามาดูเรื่องของการงานการเงินบ้างการงานการเงินหมอจะอัดหมอจะทำแบบรวมไปเลยนะคะการเงินการงานเนี่ยเพราะว่ามันมาด้วยกันอยู่แล้วนะเงินกับงานเนาะ มันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันอยู่แล้วหมอจะอัดรวมเลยนะขอดูเรื่องการเงินการงานให้ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างการเงินการงาน Ace of Pentacles ค่ะ 8 เหรียญ The Hangman Four of Wands Four of Wands นะคะ สี่ไม้ สี่คทานะคะ แล้วก็ King of Wands ราชาไม้ แล้วก็ Page of Swords นะคะ Page of Swords อัศวินดาบ สองถ้วย หมอเห็นความรักใหม่ๆของคุณ soulmate คุณขึ้นนะ อันนี้หมอถามพลังงานเรื่องของการเงินการงานแต่ความรักคุณขึ้นหมอก็จะอ่านไปตามพลังงานไพ่นะคะ โอเค ทีนี้หมอเห็น การเงินการงานชาวราศีมีนเนี่ยหมอเห็นว่า คือเงินงานคุณนี้ก็ใน สิ่งที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าเงินงานของคุณมันก็โอเคอยู่นะ มันก็ไปได้ระดับหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่ แต่ตอนนี้หมอเห็นคุณคิดมากอะคุณกังวลคุณระแวงคุณเป็นสองดาบนะ คุณเหมือนกังวลอะไรสับสนอะไรในชีวิตหรือเปล่าคะชาวราศีมีน คุณอาจจะสับสน คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การเงินการงานความรักนี่คุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ คุณยังมีห่วงพัฒนาการที่ยังจะต้องจัดการหลายอย่างเลยอะ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องความรักที่ยังหลุดกันไม่ได้ หรืออาจจะเป็นหนี้สิน อาจจะเป็นเรื่องของการงานจะเปลี่ยนแปลงดีไหมหรือจะเป็นยังไงจะทำยังไงเนี่ยคุณยังมีสองดาบเนี่ยคุณยังมีอะไรที่ยัง ตัดสินใจไม่ได้ลังเล คุณมีความคิดลังเลตัดสินใจไม่ได้ คุณยังเป็นอะไรที่ยัง คิดกังวลระแวงสับสนนะจะเอาอย่างไรกับชีวิตต่อไปนะ คุณยังมีความระแวงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรัก เนี่ย ทีนี้หมอเห็น ความรักของคุณมันก็ยังไปได้อยู่นะ หรือการงานของคุณการเงินของคุณมันก็ยังไปได้อยู่แหละ หมอเห็นมันก็ยังมี ถ้าหมอจะอ่านตามที่มันไปในทิศทางดี หมอจะบอกเลยว่าชาวราศีมีนเนี่ย การเงินการงานของคุณมันจะไปในทิศทางดีได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณปลดปล่อยจากพันธนาการตรงนั้นออกนะ คุณปลดปล่อยจากพันธนาการที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่ คุณคิดว่ามันยังเป็นอะไรที่ยัง ทำให้คุณหาทางออกไม่ได้อะ เหมือนคุณสับสน เหมือนคุณกังวล เหมือนคุณระแวงที่หมอบอกนั่นแหละเนี่ยมันเป็นความสับสนความกังวลระแวง เป็นสิ่งที่คุณอาจจะคิดเกินเลยเป็นหรือว่าอาจจะคิดเองเออเองมโนเองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหมอเชื่อว่าการเงินการงานความรักของคุณมันยังไปได้อยู่อะหมอเห็นว่ามันยังเป็นอะไรที่เป็น Ten of Swords ขออภัยค่ะ Ten of Wands Ten of Pentacles 10 เหรียญนะ10 เหรียญแล้วก็ Two of Cups 2ถ้วยนะ คุณยังเป็นอะไรที่ยังไปได้คุณจะเจอ soulmate ด้วยแหละ คุณจะมีคนรักที่ดี เป็นเนื้อคู่ที่ผูกจิตผูกมิตรสัมพันธ์กันได้นะคะ ชาวราศีมีน นะ เห็นไหมคะ เนี่ย King of Wands คุณจะเจอคนที่มีฐานะดีมีความมั่นคงในชีวิต เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ประสบผลสำเร็จในชีวิต สูงพอสมควรนะชาวราศีมีนนะเนี่ย คุณจะมาทั้งสองบุคคลเลยแหละที่หมอเห็นนะ อีกคนนึงก็อาจจะเป็นอายุที่ ไล่เลี่ยกับคุณนะอีกคนที่เป็นเด็กกว่า คนที่ไล่เลี่ยกับคุณนี่ก็อาจจะเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง หน้าที่การงานที่มันประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งที่คุณพอใจที่คุณชอบเลยแหละ และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นผู้ชายที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การเงินการงานเป็นผู้นำคนเป็นมีลูกน้องมีบริวารอะไรที่ดีนะเขาประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเขาดีมากเขาสามารถที่จะ support คุณได้ด้วยนะเป็นถึง10เหรียญเนี่ย หรือคุณอาจจะได้เจอเจ้านายดีๆเจ้านายที่ให้ความ support มี ความ ช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์คุณได้ดีมากเลยนะคะชาวราศีมีนเป็นถึง10เหรียญเนี่ยนะเห็นไหมคะ นะ คุณอาจจะได้เจออาจจะเจอคนเจ้านายที่ดีอาจจะได้เจอคนรักที่ดีหรืออาจจะได้เจอคนที่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาคุณได้ดีมากๆเป็นถึงได้ขั้นถึง10เหรียญนะเป็นคุณจะพึงพอใจในระดับหนึ่งแล้วคุณจะ ประสบผลสำเร็จในการงานของคุณได้ดีมากนะเนี่ยเห็นไหมคะ Two of Cups คุณจะเจอ partner ที่ดี คุณจะเจอ partner ที่ดีคุณจะเจอคนที่ให้ความสุขความอบอุ่นมี passion ให้กันเป็นที่ปรึกษากันมีอะไรให้คำแนะนำกันที่ดีหรืออาจจะเป็นเจ้านายกันเป็นลูกน้องกันหรืออาจจะเป็นคนที่ พบเจอกันแล้วอาจจะเป็น หมายถึงถ้าเป็นความรักนะหมอบอกเลยว่า ถ้าคุณเคยเป็นเพื่อนกันหรือว่าเคยเป็นคนที่ยังให้สถานะความที่ไม่ชัดเจนกันมาก่อนคุณจะได้เป็นคู่ soulmate คุณจะได้พัฒนาการเป็นความรักที่ดีได้คนคนนี้ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้อาจจะแปลได้ทั้งสองเพศนะจะเป็นชายก็ได้จะเป็นหญิงก็ได้เขาจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงหน้าที่การงานที่ดีให้ความสุขกับคุณได้ถึงแม้ว่าเขาถือดาบเนี่ยถึงเขาจะมีกำแพงในตัว เขาระแวดระวังตัวเองมากเลยนะคะคนนี้นะ ดูเหมือนว่าเขาจะระแวดระวังตัวเองมากนะแต่เขาก็ยังอยากจะมอบความสุขความรักให้กับคุณแหละ แต่เขาก็ยังมองคุณไปเรื่อยๆว่าคุณจะใช่ไหมคุณจะเป็นคนที่จริงใจไหมคุณจะให้ความรักกับเขาได้แบบ ยืนยาวหรือเปล่าแบบจีรังยั่งยืนหรือเปล่านะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดมีแบบแผนแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ระแวดระวังตัวมากนะคะคนนี้นะถ้าคุณเอาชนะใจเขาได้นี่คุณจะเป็นคู่ soulmate กันเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยนะคะคนนี้นะ โอเคการเงินการงานก็ดีนะประสบผลสำเร็จได้สูงนะคะ ก็ขอจบคลิปชาวราศีมีนแค่นี้ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะคลิกเข้าไปข้างล่างใต้โพสต์นี้นะใต้โพสต์ข้างล่างมันจะเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆข้างล่างนี่ค่ะใต้โพสต์คลิกเข้ามาก็จะเป็นมีรายละเอียดเกี่ยวกับหมออ้อยที่ได้ลงไว้นะอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีมีนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมีนได้ดูแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องนะคะ แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณได้ทราบได้อัปเกรดชีวิตของคุณได้ทุกๆเดือน จะไม่พลาดในการอัพคลิปของหมอน้ำอ้อยนะคะสำหรับวันนี้หมอก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย